จะถึง 2,000 ไม่ยากเกินเอื้อมนะครับถึง 2,000 นี่ไม่ยากเกินเอื้อมต้องไปต่อไปต่อไม่รอแล้วจ้ามาเลยนะครับผมสุลต่านบอกได้แน่เพิ่มไม้เป็นไม้30เลยทุ่มทุนสร้าง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนเลยนะครับที่ใช้อากาศหายใจร่วมกันทั่วโลกวันนี้กลับมาพบกับทรัมป์ในรายการประธานาธิบดีตีแตกอีกเช่นเคยวันนี้จะเป็นการต้อนรับสุลต่านนะครับผมแล้ววันนี้นะจะกระชับมิตรนะครับเพื่อเพิ่มนะครับยุทธวิธีในการแบบเชื่อมความสัมพันธ์กับนานาอารยะแล้ววันนี้นะครับขอต้อนรับอยู่กับเกมใหม่เกมนี้ค่าย PG ชื่อว่า ทีซ่าเทรเชอร์นั่นเองนะครับวันนี้ประธานาธิบดีตีแตกทุนน้อย100เท่านั้นนะครับไปดูตัวเกมเลยครับว่าจะได้ขนาดไหนเร็วมาถึงกดเทอร์โบไปก่อนเลยครับทุนน้อย100เท่านั้นนะเล่นใน1บาทนะครับผมดูซิว่าจะให้ไหมนะฮะจังหวะแรกกดลงไปไหลมาก่อนวันนี้เป้าหมายเอาแบบเล่นกับสุลต่านเล่น 2,000 ดีกว่าสุลต่านต้องมานะครับเปลี่ยนเป็น Y แบบนี้นะครับดูซิว่าจะให้ขนาดไหนครับคูณไปทะลุ8นะจังหวะให้นี่เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับเกมทีซ่าเกมใหม่เกมนี้นะครับสุลต่านบอกเองเลยครับมีโอกาสลุ้นเข้า scatter ได้บ่อยด้วยนะครับผม super mega win มาแล้วครับ78นะครับผมตอนนี้ทุนกลายเป็น177แล้วทุกคน177แล้วเพิ่มเป็นไม้5ก่อนค่อยๆไล่ไปนะครับตาม step ของทรัมป์นะครับถ้ามาแล้วค่อยๆไล่ไปเรื่อยครับตอนนี้ดูที่ทะลุลูกแก้วแดงไปแล้วนะครับผมจะมีโอกาสไหลไปถึงลูกแก้วเขียวนะดูซิว่าจะทะลุลูกแก้วเขียวข้างบนนี้หรือเปล่านะถ้าทะลุลูกแก้วเขียวนี่จะโอกาสคูณเยอะมากๆเลยครับผมแล้วก็ตัวจ่ายเป็น Y เยอะมากๆเหมือนเช่นเคยนะครับมาฮะตุ๊กตานี่ได้เปลี่ยนเป็น Y หมดเลยนะครับถ้ามันได้นะเอาเรื่องนะตอนนี้ big win มาอีก118แล้วครับผมพอมาดอกนี้นะเพิ่มไม้เป็นไม้10เลยนะครับอย่ายอมแพ้เลยครับสู้ไปนะ2,000อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนครับสุลต่านต้องให้เราแน่นอนครับเพราะว่าเราเนี่ยเชื่อมความสัมพันธ์กระชับมิตรกันนะครับโอเครู้ scatter มาทุกคนจังหวะนี้แหละ scatter ต้องมานะมาไหมมาไหมโอ้โหไม่มาแล้วก็ไม่ต่อเนื่องเลยนะครับผมไม่ต่อเนื่องทุนกลายเป็น230กว่าๆนะครับผมไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่นะถ้าได้ไหลไปคือคูณแดงเข้าไปเนี่ยทะลุลูกแก้วแดงข้างบนอีกคูณ3แน่นอนเห็นกันหลัดๆเลยนะครับผมทะลุลูกแก้วเขียวมีโอกาสลุ้นนะครับ scatter สีเขียววายลงมาอีกไม่มีเหี้ยเลยนะครับแต่ big win ไปเลย201ครับผม201มาแล้วนะครับผมจะถึง 2,000 ไม่ยากเกินเอื้อมนะครับถึง 2,000 นี่ไม่ยากเกินเอื้อมต้องไปต่อไปต่อไม่รอแล้วจ้ามาเลยนะครับผมสุลต่านบอกได้แน่เพิ่มไม้เป็นไม้30เลยทุ่มทุนสร้างทุ่มทุนสร้างครับตอนนี้ทุนเป็น300เล่นไม้30ไม่ให้กูเลยนะครับมาให้ดอกแรกมาลุ้น scatter ในไม้30ลุ้น scatter ไป scatter ลงมาไหม scatter ลงมาไม่ลงนะครับผมโอ้โหไม่มีเหี้ยอะไรลงมาเลยนะครับผมจะขาดทุนแล้วนะครับผมจังหวะนี้ต้องให้หน่อยนะโอ้โหยังขาดทุนว่ะเอามาละลูกแก้วสีน้ำเงินแบบนี้แพงหรือเปล่าโอ้ได้มา22เล่นไม้30ได้มา22กูคงรวยแหละหน้าทำตอนนี้หน้าเสียๆหน่อยนะครับหน้าเสียๆหน่อยแต่ไม่เป็นไรจังหวะไหลเอาคืนน่าจะเอาคืนได้อยู่นะครับเอามาครับได้คูณแค่3ได้มา33เวนแท้ๆเล่นไม้30ได้มา33นะทุนหายกำไรหดตดก็ไม่ได้ดมตอนนี้ทุกคนสุลต่านช่วยด้วยสุลต่านช่วยทรัมป์ด้วยเอามาแล้วครับความช่วยเหลือมาแล้วนะครับผมคูณเท่าไหร่คูณเข้าไปไม่คูณได้มานิดเดียว100 กว่าบาทนั้น100 กว่าบาทนะครับผมอ่ะไปต่อไม่มีอีกแล้วนะฮะไปต่อ A มาคูณไปหน่อยโอ้โห scatter ก็ไม่ลงไม่มีเฮียลงเลยเอามาไหลไปไหลไปไหลไปแบบนี้จังหวะไหล scatter ไม่ต้องเข้าได้ไหลไปหน่อยวันนี้เล่นมาประธานาธิบดีตีแตกนะครับผมจะแก้เรื่องปากเรื่องท้องให้พี่น้องประชาชนดูจะมาเข้าเนื้อตัวเองซะแล้วนะครับผมดอกนี้ได้มา72จ้ะไปต่อเนื่องต่อเนื่องเครื่องไม่ร้อนเอาคิวมาแบบนี้ต่อด้วยตุ๊กตาล้มลุกมาได้คูณไปถึง3นะครับดอกนี้ ได้เท่าไหร่18เอาได้เป็น Y มี Y มาช่วยเหลือเอาเรียบร้อยดอกนี้ทะลุแล้วทะลุแล้วนะฮะเอาแล้วครับเอาเรื่องมาทะลุสีเขียวมา Y เป็น Y สีเขียวมาแบบนี้แล้วเอาละดอกเดียวเท่านั้นดอกเดียวพลิกดินสู่ดาวเลยทุกคน เชื่อทำหรือยังดอกเดียวเท่านั้นพลิกดินสู่ดาวได้เลยนะครับผมดอกนี้ super mega win 1,524 มาแล้วนะครับผมเอาละ scatter ไม่มาไม่เป็นไรไหลไปต่อครับในไม้30ต้องให้กันบ้างเลยครับเมื่อกี้พลิกดินสู่ดาวเอาลดไม้เฉยเลยกดผิดไปลดไม้ซะงั้นนะครับผมไปต่อหน่อยเอา Q มาแบบนี้ไหลต่อไหมไม่มีนะ scatter นี่เหมือนจะให้แต่ก็ไม่ให้นะที่เหนียวจังวะ น่าจะให้ทรัมป์มากนะครับตอนนี้ทุนการเหลือ1,500แล้วทุกคน1,500ละไหลลงมามีไหมมาแล้ว Q เต็มแถวเต็มแนวแบบนี้ตุ๊กตาล้มลุกมาไหมเปลี่ยนเป็น Y ตรงกลางแบบนี้ได้แน่นอนตุ๊กตาล้มลุกมาแล้วนะครับผมไหลไปต่อนะทะลุ2,000แน่นอนดอกนี้สวยๆงามๆเลยทะลุ2,000แน่ๆครับตอนนี้คูณ8ไปเปลี่ยนเป็น Y ก่อนเปลี่ยนเป็น Y ให้2ตัวแบบนี้ K เต็มแถวเต็มแนวนะครับพร้อมตุ๊กตาล้มลุกสีน้ำเงินนะมีโอกาสทะลุสีน้ำเงินครับมีโอกาสทะลุ Y สีน้ำเงินมาแล้ว Y สีน้ำเงินโอ้โหแต่ไม่ทะลุเท่าไหร่นะครับผมแต่ดอกนี้สวยงาม mega win อีก 1,100 กว่าๆเลยนะครับโอ้เยอะมากๆเลยนะวันนี้ต้องขอสรุปเลยนะครับตามเป้าเรียบร้อยนะฮะทุนน้อยนะครับประธานาธิบดีทุนน้อย100เท่านั้นนะครับผมประธานาธิบดีตีแตกมาให้ดีมาให้ดูกันแล้วนะครับผมดูกันแบบนี้เลยนะครับทุนน้อย100เท่านั้นตั้งเป้า 2,000 ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับโอ้โหเกมนี้เอาจริงมากเลยสุลต่านเอาเรื่องมากๆเลยนะครับผมต้องขอขอบคุณสุลต่านจากเลบานอนนะครับเอาละครับวันนี้ต้องขอตัวอนุญาตกลับไปประชุมที่ทำเนียบขาวก่อนนะวันนี้ทำติดภารกิจจริงๆนะครับโอกาสหน้าอยากมาให้แก้ปัญหาเรื่องอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาเลยวันนี้ขอตัวลากลับก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ see you again tomorrow.